คุณบุหลันโทรมานะครับจากนครปฐมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ยอดเหรอคะ
ค่ะ
ครับแล้วก็พี่จิมมี่ครับ
พี่ยอดเหรอคะ
ใช่ครับคุณบุหลันจะ
จ้า
มีอะไรสอบถามครับเชิญครับ
จะ
เชิญค่ะ
อ๋อแบบว่าลูกชายอ่ะเขาทำบัตรเครดิตไว้แล้วทีนี้ มีหมายเขาคงส่งมั่งไม่ส่งมั่งอย่างเงี้ยแล้วดอกมันก็เยอะทีนี้
อืม
เขาก็เลยมีหมายศาลมาว่าให้ไปคือไปศาลแต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดหรอกแต่ทีนี้
อืม อืม
ค่ะ
ป้ากังวลว่า ไม่รู้ถ้าไม่ไปนี่มันมีปัญหาอะไรไหมอยากทราบค่ะเนี่ยค่ะ
ไม่ได้เลยต้องไปศาลต้องไปศาล
อืม
ต้องไปใช่ไหม
การไปศาลเนี่ยไปศาลเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าไปแล้วจะต้องติดคุกหรือว่าจะยึดทรัพย์กันเสมอนะ เวลาไปศาลเนี่
ค่ะ
อ๋อ
ยเขามีนัดไกล่เกลี่ยกันเลยตั้งแต่ตอนแรกที่ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องไปลูกทำบัตรเครดิตหนี้เท่าไหร่ล่ะ
จ้า นี่ประมาณ40,000 กว่าบาทมั้ง
หนี้40,000 แล้วตัวเรามีทรัพย์สินอะไรบ้างตัวของลูก
อืม
ก็มีรถอะรถยางรถจักรยานเอ้ยรถเครื่องโทษทีค่ะ
รถมอไซค์
จ้ารถมอเตอร์ไซค์
มีรถมอไซค์ถูกไหมฮะ
จ้า
แล้วตัวคุณบุหลันเนี่ยเป็นแม่ใช่ไหมฮะ
เป็นแม่ทีนี้เขา
ได้ไปเซ็นค้ำอะไรกับเขาไว้หรือเปล่า
ไปแม่ก็บอกว่า ให้ไปแต่ทีนี้เขาพูดในทำนองว่า จะไม่ไปดอกมันเยอะแม่ก็บอกว่าไอ้ ไปเถอะเพราะว่าเราเอาของเขามาแล้วเราก็ต้องผ่อนแต่ทีนี้ ป้าอยากรู้ว่าถ้าไม่ไปเนี่ยมันมีปัญหาติดคุกไหมอะไรไหมเนี่ยป้ากังวลนอนไม่หลับอะ
ป้าบุหลันคิดภาพตามนะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องทางแพ่ง
อืม ค่ะ
ไม่มีทางติดคุก จะเป็นหนี้ล้านหนึ่งถึง10
อ๋อ
ล้านท่านก็ไม่ติดคุกแต่ถามว่าทรัพย์สินที่ท่านมีนะตอนนี้มันจะเหลือไหมตอบไม่ได้
อ๋อ
แล้วโอกาสที่จะไม่ไปศาลเสียประโยชน์อะไรบ้างฟังนะ
เหรอ
ถ้าไปถึงเขาถามว่าจะบังคับรถคันนี้จะใช้อยู่ไหม
จ้ะ
ถ้าเราบอกว่าไม่ได้มันจำเป็นเราต้องไปใช้ทำงานตลอด ศาลจะไกล่เกลี่ยให้ว่าคุณไม่ยึดรถคันนี้ได้ไหมเดี๋ยวคุณให้เขาผ่อนเป็นงวดงวดต่อจากนี้นะฮะโดยที่จะมีจำนวนที่อะไรต่างกันเข้ามาเนี่ย
อ๋อ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ไปท่านตอบเขาไม่ได้นะว่าท่านจำเป็นต้องใช้รถนั้น
อืม
ศาลและเจ้าหนี้จะคิดแทนท่านเลยว่าท่านไม่ใช้
จ้ะ
แล้วจะออกหมายมาบังคับรถนี้ถ้าลูกมีบ้านด้วยศาลก็ไม่ถามด้วยว่าท่านจำเป็นต้องเอาบ้านนี้ไหม
จ้ะ
ศาลคิดต่อเลยว่า เจ้าหนี้อยากได้ตังค์ตรงนี้มีทางเดียวคือต้องเอาบ้านนี้ไปขาย
อืม
บ้านท่านหายไปเลยนะ
อ๋อ
นี่คือการเสียประโยชน์จากการไม่ไปขึ้นศาล
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ยังไงก็ต้องให้ลูกไป ดอกจะเยอะแค่ไหนเนี่ย
อืม
เผอิญถ้ามาเสียทีหลังเนี่ยไอ้ค่าปรับดอกค่าปรับอะไรมันเยอะกว่าอีกนะคุณบุหลัน
นั่นน่ะสิคะ
จ้ะแล้วถ้าไปไกล่เกลี่ยนี่ดอกเขาจะลดให้ไหม
คือมันไม่ลดหรอก
เยอะจริงๆเลยโอ้โหอะไรมันเยอะอ่ะดอกเยอะเลยอ่ะ
คือถ้ามันเยอะ คืออย่างน้อยเนี่ยการไปไกล่เกลี่ยถามว่าลดได้บ้างไหมมีโอกาสลดได้แต่อย่างน้อยที่สุดมันยืด มันจะยืดระยะเวลาให้เราหายใจได้
อ๋อ
อืม
ว่าต่อจากนี้เขาจะมีระยะเวลาให้คุณผ่อนในรอบใหม่
ใช่
อีกกี่งวด
จ้ะ
นะฮะการไปศาลมันยืดได้มันลดไม่ได้
แต่ไม่ติดคุกใช่ไหมไม่ติดคุกแต่ว่าเราเสียใช่ไหม
ไม่ติดคุกไม่ติดคุก แต่เราต้องไปนะครับเราต้องไปศาลนะครับอันนี้คือคำแนะนำจากทางรายการนะครับ
เสีย อ๋อจ้ะจ้ะแต่ป้าระยะไม่แนะนำว่าไม่ให้เขาไปบอกให้ไปแต่ทีนี้ยัง
คุณ ต้องบอกเขา
ไป
ว่าแหละ ฮะ
อย่างที่ยอดบอกไปเมื่อสักครู่นี้แหละ
อืม
บอก
ว่า
ค่ะ
เลยเออเดี๋ยวก็บอกแหละแต่ทีนี้เขา
แล้วหมายศาลมาตั้งแต่วันไหนคะเนี่ย
ไม่ แต่ว่ายัง
ต้องดูด้วยเนาะ
ไม่ถึงกำหนดแต่ทีนี้ป้ากังวลไปเองป้าก็
อืม
คุณ
คิด
ค่ะ
ป้าหนี้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับถ้าลูกไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหายังไง
ว่าเดี๋ยวมันจะฮะ
ให้ลูกโทรไป1213เลข4ตัวนะ
จ้ะ อ่า
1213อันนี้จะเป็น
ค่ะ
จ้ะ
เบอร์ศูนย์ให้บริการทางการเงินของแบงก์ชาติ แล้วตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงสุดท้ายของมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ ถ้าท่านลงไม่ทันภายในวันเนี้ย
อ๋อ
วันที่14 อ่ะนะครับวันที่ออกอากาศเนี่ย14
14 เมษาอืม
เมษายนเนี่ยมันจะหมดเขตแล้วนะ
ค่ะ อืม
จ้ะ
เพราะฉะนั้นถ้าลูกยังไม่เคยได้เข้าสู่การไกล่เกลี่ยอะไรเลยเนี่ยผมแนะนำให้ไปลงทะเบียนไกล่เกลี่ยหนี้รอบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าหนี้บัตรเครดิต
ค่ะ
อ๋อ
เนี่ยเข้าเกณฑ์ที่เขาจะช่วยเหลืออยู่แล้ว
จ้ะ
ลองดูนะคะ
อ่ะตามนี้นะครับโทรไป1213 ถัดจากนี้ก็ได้ครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะขอบคุณ
สวัสดีครับป้าบุหลันสู้ๆไม่
สวัสดีค่
ขอบคุณ
ต้องกั
ะ
พี่ยอดมากนะขอบคุณ
งวล ครับไม่ติดคุก
ค่
ค่ะ
หรอกนะ
ะ
โทรติด
สวัสดีครับ
ค่ะกังวล
ยากจังเลยจ้ะ
โทรติดยากจังเลยนะ <chuckles>
ก็คือหลายคนคิดว่าไม่ไปดีกว่าเจอปัญหาเนี่ยหลบหน้าหาย
อืม พูดเรื่องศาลพูดการที่จะไปเรื่องของทนายเนี่ยถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือบางคนที่ไม่มีความรู้ด้านนี้น้องยอดเขาจะกังวลมากๆเลยอะ
กลัว นี่ไงกลัวบอกจะติดคุกไหมหนึ่งเป็นหนี้ไม่ติดคุก
ใช่ อืม ค่ะ
หนี้เป็นความผิดทางแพ่งมีแต่ค่าปรับแล้วก็ต้องชดใช้ตามที่เขาเรียกมา
ค่ะ อืม
หนักกว่าการติดคุกคือการสูญเสียทุกอย่าง
อ
ไม่มีอะไรติดตัวเลืย
ม
รถก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีถ้าให้คนอื่นค้ำก็ไปพลอยทำให้คนอื่นเดือดร้อนด้วย
ค่ะ
การไปศาลอย่างที่ผมบอกท่านมีสิทธิ์ที่จะโต้แย้งได้
อืม
ท่านมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้อง นะครับขอความเมตตาได้
ค่ะ
การมีศาลอยู่ศาลมีแต่จะให้แต่ความเมตตา
ไปชี้แจงอะเนาะอืม
ใช่ฮะ บ้านนี้จำเป็นนะเราต้องอยู่ลูกเรายังเล็ก
ค่ะ
รถจำเป็นนะเราต้องขับไปทำงานทุกวันถ้ายึดรถแล้วจะทำยังไง
ค่ะ
ถ้าท่านไม่ไปศาลท่านพูดเรื่องนี้ไม่ได้เลย
เขาก็ไม่รู้เหตุผลเรา
แล้วเขาไม่รู้แล้วเขาจะคิดไปก่อนเลยว่าไม่มาศาลแสดงว่ายอมรับผิดในหนี้นั้น
อืม
มีทรัพย์สินเท่าไหร่เอาไปขายทอดตลาดให้หมดแล้วก็เอาตังค์มา
ค่ะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมครับการความสำคัญของการไปศาลมีมากกว่า
ใช่ อันนี้ก็เป็นความรู้นะคะคุณผู้ชม
ต้องไปกันนะ เรื่องของหนี้บัตรเครดิตเนี่ยแหละอย่างที่บอกเนี่ยวันที่ออกอากาศกันเนี่ย14 เมษายน
ค่ะ
ก็คือเป็นวันสุดท้ายของการลงทะเบียนมหกรรมไก่เกลี่ยหนี้
ใช่เป็นความร่วมมือของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วก็กรมบังคับคดีนะไปติดต่อได้นะคะ
ใครที่มีหนี้สินที่เป็นหนี้ส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
ค่ะ
เช่นหนี้ของบัตรเครดิต
อืม
หนี้เงินกู้ที่ไม่มีหลักทรัพย์แบบนี้ไปขอเข้าร่วมโครงการนี้ได้
จ้ะ มีตัวอย่างแล้วนะไปปรึกษาแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ ครับ